สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์อานะครับผมสำหรับฟุตบอลเน้นๆวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้เหมือนเดิมนะครับวันที่ 27 เมษายนนะครับผมอ่ะขออภัยวันที่ 28 นะครับผมวันอาทิตย์วันนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนะครับสเต็ปเราแตกเรียบร้อยนะครับแต่อาจจะโดนหาร 1 ตัวนะครับแล้วก็สเต็ป 7 เมื่อวานนะครับพลาดนะครับแค่ตัวเดียวก็คือทางฝั่งคู่ของเอเวอร์ตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็แน่นอนนะครับ7คู่อย่างที่บอกนะถ้าพลาดก็พลาดตัวเดียวเมื่อวานสเต็ป3ตัวเน้นของเราแตกหมดนะครับแต่อาจจะโดนหารตัวนึงนะครับไม่จะเป็นทางฝั่งของ เมื่อวานเราให้อะไรไปบ้างขออนุญาตสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปไล่เช็คเลยครับเมื่อวานจะนาให้อะไรไปบ้างนะครับคู่แรกที่เราไปก็คือทางฝั่งของ <coughs> สกอร์สูงนิวคาสเซิลตามที่วิเคราะห์เป๊ะๆนะครับรูปแบบเกมจะไม่ต่างจากเกมแรกเป็นตัวเต็งเลยนะครับส่วนคู่ที่ 2 ต่ออาร์เบลับซิกนะครับชนะไป 4-1 นะครับส่วนคู่ที่ 3 ครับเตะรอบดึกหน่อยนะครับผมก็ยูเวนตุสเจอกับเอซีมิลานเราไปต่อปปนะครับอย่างที่บอกยูเวนตุสไม่แพ้หรอกนะครับอยู่ที่ว่าเสมอกับชนะแต่ขออภัยนะที่ยูเวนตุสโดนหารไปนะครับส่วนสเต็ป 7ก็เข้าลวดๆเลยครับผมสูงเชลซีนะครับผมรองเบอร์ลี่นะครับผมอ่ะนะครับแมนยูเมื่อวานคนไปแมนยูทั้งโลกนะครับรองเบอร์ลี่ <coughs> หลายคู่เมื่อวานเราพลาดตัวเดียวนะครับก็คือทางฝั่งของพลาดที่พักก็คือทางเอเวอร์ตันเจอกับเบอร์ลี่ถ้าเบรนท์ฟอร์ดเสมอเมื่อวานสเต็ปเรามีแตกหมดเลยสเต็ป 7นะครับวันนี้ศึกฟุตบอลลอนดอนดาร์บี้แมตช์โหต้องบอกเกมวันนี้เดือดแน่ๆนะครับผมวันนี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับต้องไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมของอังเก้ปอตเตโตกรูครับโหต้องบอกว่า สถานการณ์ของอาร์เซนอลนะครับหลังจากที่ชนะเชลซีมากำลังมีความมั่นใจแบบสุดขีดนะครับผมแต่ถ้าถามว่าผลงานในฐานะทีมเยือนนะครับอาร์เซนอลไม่ได้ดูร้อนแรงเหมือนเกมที่เล่นที่เอมิเรตสเตเดียมเหมือนในบ้านของพวกเขานะครับแล้ววันนี้มาเจอกับทีมที่ต้องบอกตามตรงว่าเกลียดกันที่สุด นะใช้คำนี้เลยว่าเกลียดกันที่สุดนะครับอยู่ในลอนดอนดาร์บี้เหมือนกันนะครับทั้งคู่อยู่ในลอนดอนนะครับถ้าถามว่าศัตรูเบอร์หนึ่งของสเปอร์คือใคร พูดได้เต็มปากครับก็คืออาร์เซนอลถ้าถามว่าศัตรูเบอร์หนึ่งของอาร์เซนอลคือใครก็พูดได้เต็มปากว่าสเปอร์ไม่ทำมาค้าขายไม่ transfer market ครับไม่ซื้อขายนักเตะกันนะครับไม่คุยกันเกลียดกันยังเข้าไส้นะครับวันนี้ถือว่าต้องบอกว่าถ้าเรามองในมุมของเจ้าบ้านก่อนเป็นโอกาสงามยามดีเลยนะครับที่จะทำแต้มนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเพื่อที่จะหยุดอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าในการที่จะลงมาจากจ่าฝูงซึ่งหลังจากคู่นี้เดี๋ยวแมนซิตี้จะต้องไปเยือนฟอเรสต์นะแล้วสถานการณ์ตอนนี้ทีมที่ได้เปรียบที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะถ้าเรามองกันแบบภาพรวมนะครับซึ่ง ก็ต้องยอมรับและสารภาพว่าอาร์เซนอลวันนี้มาในรูปแบบที่ฤดูกาลนี้เขาทำได้ดีกว่าสเปอร์ชัดเจนนะตอนนี้เป็นจ่าฝูงโอเคอาจจะเป็นจ่าฝูงแต่ก็เตะน้อยมากกว่าแมนซิตี้นะแต่สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้อาร์เซนอลนะครับมีทั้งหมด77แต้มนะครับผม77แต้มจากการลงเล่น34นัดชนะไป24เสมอ5แล้วก็แพ้5นะครับส่วนสเปอร์ตอนนี้ตารางคะแนนอยู่ที่5ครับเตะน้อยกว่าใครเขาเตะแค่32เกมนะครับมี60แต้ม ต้องบอกตามตรงว่าสเปอร์ก็สำคัญไม่แพ้กันทำไมจะนาพูดแบบนั้นครับเพราะว่าอย่าลืมว่ายูฟ่าเขาเอา4ทีมนะซึ่งเมื่อวานแอสตันวิลล่าเกือบแพ้เชลซีแล้วแต่ก็ไปโดนตัดแต้มเสมอทำให้ตอนนี้แอสตันวิลล่ามี67สเปอร์ตามหลังอยู่7แต้มแต่เตะน้อยกว่านะครับ2นัดนะเป็นโอกาสไป3นัดครับขออภัย3นัดเป็นโอกาสงามยามดีเลยครับของสเปอร์นะครับผมคือทั้งคู่วันนี้ต้องการแต้มมากๆนะครับแต่เราต้องมองแบบภาพรวมก่อนครับถ้าถามว่าทีมไหนที่มีความลงตัวมากกว่ามีความเขี้ยวมากกว่าบทบาทในการเล่นเกมรับดีกว่า ก็ต้องยกให้ปืนใหญ่ของอาร์เตต้า นะครับผมเรื่องของราคาวันนี้ก็เปิดมาแรงชัดเจนมากอย่าลืมว่าเกมแรกเจอกันมานะครับวันนั้นจบไปที่2-2นะอาร์เซนอลขึ้นนำก่อนทั้ง2ครั้งนะครับแต่สเปอร์สามารถไล่ตีเสมอได้ลูกที่2มาจากซอนฮึนเมนนะถ้าเรามองโดยภาพรวมเกมวันนั้นอาร์เซนอลแบกในราคา 0.75 นะแบกในราคา 0.75 สำหรับอาร์เซนอลวันนี้ราคาอาร์เซนอลเขามาในฐานะทีมเยือนแต่ราคาอยู่ที่ราคา 0.75 เฉกเช่นเดียวกัน นะครับแล้วอาจารย์เลยพูดวันนี้ราคาต้องยอมรับว่าแบกค่อนข้างแรงมากๆนะครับอาร์เซนอลแบกถึง 0.75 เป็นราคาที่แรงนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมามีระยะห่างชัดเจนนะครับด้วยความที่สเปอร์เป็นฟุตบอลที่เน้นเกมรุกนะครับเวลาเล่นในบ้านเปิดมาในราคา 3 ลูกควบ นะทั้ง2ทีมโอเคต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุดในพรีเมียร์ฤดูกาลนี้นะครับแต่การเจอเกมรุกของสเปอร์พวกเขาก็มีโอกาสที่จะเสียประตูได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่มันจะเป็นตัวตัดสินก็คือเรื่องของความผิดพลาดครับ นะครับวันนี้ต่อให้อาร์เซนอลฟอร์มการเล่นล่าสุดพวกเขาร้อนแรงมากๆนะครับด้วยการชนะเชลซีมาแบบขาดลอย นะครับแต่เกมวันนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์เปลี่ยนนะครับรูปแบบเกมเปลี่ยนมากๆนะครับเพราะว่าคู่แข่งวันนี้เป็นสเปอร์ซึ่งเล่นในบ้านด้วย เพราะว่าบทบาทในการที่อาร์เซนอลมาเยือนสเปอร์ต้องยอมรับตามตรงว่า5นัดหลังสุด พวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวนะส่วนมากคู่นี้เจอกันเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับผมแต่โอเคแต่ต้องพูดกันแบบตามตรงว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลยกระดับมาได้ดีมากๆนะถ้าเรามองกันแบบภาพรวมนะครับแต่สเปอร์เกมในบ้านก็ใช่ย่อยนะใช่ย่อยนะครับ3นัดหลังสุดชนะรวดนะครับ6นัดหลังสุดชนะไป5นะครับฤดูกาลนี้ฟอร์ม peak ๆก็คือถล่มนิวคาสเซิลไป 4-1 นะครับผมชนะลิเวอร์พูล 2-1 ชนะแมนยู 2-0 นะผลงานในบ้านก็ต้องพูดกันแบบตามตรงว่าอาร์เซนอลวันนี้ประมาทไม่ได้นะประมาทไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูในเรื่องของทางฝั่งฟอร์มการเล่นนิดหนึ่งครับ ไปดูทางฝั่งสเปอร์ก่อนหัวเกมล่าสุดต้องบอกว่าสเปอร์นะครับผมสร้างความผิดพลาดเยอะมากๆนะครับพวกเขาไปเยือนที่เซนต์เจมส์ปาร์คแพ้ไป 4-0 นะครับในช่วงต้นเกมก็สู้ได้ดีครับมีการเล่นเกมโต้กลับได้ดีแต่พอโดนแล้วสเปอร์กลับมาไม่ได้นะครับแล้วเป๋ยาวเลยลูก3ลูก4มาแบบง่ายๆแต่ก่อนหน้านี้ผลงานในการเล่นในบ้านล่าสุดครับสเปอร์นะครับสามารถชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป3-1 ผลงานในบ้านยังถือว่าจัดจ้านครับ3นัดหลังสุดชนะรวดแต่ถ้าเป็นผลงานในฐานะทีมเยือน3นัดหลังสุดสเปอร์ไม่ชนะใคร นะก็ต้องยอมรับในข้อนี้ด้วยนะครับผมส่วนทางฝั่งปืนใหญ่ของอาร์เตต้าตามที่กล่าวข้างต้นครับ ถล่มเชลซี 5-0 นะฟอร์มการเล่นค่อนข้าง peak เกมรับเก็บ clean sheet ได้2เกมติดนะครับส่วนทางฝั่งก่อนหน้านี้นะครับอาร์เซนอลครับ <coughs> ไปชนะวูฟแฮมตันมา2-0ได้ประตูจากทางฝั่งเลโนโรทอสซานะครับแล้วก็ลูกปิดท้ายเป็นมาตินโอเดกาด ฤดูกาลนี้ถ้าเราวัดลูกได้เสียอาร์เซนอลดีกว่าทั้งบทบาทในการเล่นเกมรับและก็บทบาทในการเล่นเกมรุกนะครับไปดูเรื่องของทางฝั่งอีกหนึ่งอย่างที่จะนาอยากทุกท่านสนใจมากๆก็คือว่าประเด็นน่ะสเปอร์โปรแกรมที่พวกเขาเตะล่าสุดในการเจอนิวคาสเซิลเตะเมื่อวันที่ 13นะเกมนี้คือเกมที่ 4 ของสเปอร์ในเดือนเมษายนพวกเขาได้พักมาเยอะมากๆนะได้พักมาโหต้องบอกว่าเกือบ2 อาทิตย์นะครับส่วนทางฝั่ง <coughs> อาร์เซนอลครับนะครับผลงาน ในเดือนเมษายนน่ะนี่ก็คือนัดที่ 8 แล้วนะแต่นี่รวมยูฟ่าไปกลับในการเจอบาเยิร์นด้วยนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าอาร์เซนอลเตะโปรแกรมค่อนข้างชุกมากๆนะแต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกนะสำหรับอาร์เซนอลของอาร์เตต้าไปดูเรื่องของนักเตะนิดหนึ่งครับคือวันนี้นะครับที่อาจารย์ได้ข่าวมาดูทางฝั่งสเปอร์เจ้าบ้านก่อนสเปอร์จะมา 4-2-3-1 ตามสไตล์ที่ตัวเองถนัดคือวันนี้สเปอร์ค่อนข้างพร้อมนะ <coughs> สเปอร์ค่อนข้างพร้อมนะครับเพราะว่าตัวที่ขาดเป็นตัวสำรองนะครับมานอสโลมันโอลิเวอร์สคริปนะครับไรอันเซสซยองเฟเซอร์ฟอสเตอร์แล้วก็อัลฟี่ไวแมนวันนี้สเปอร์จัดชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดแบ็คขวาเป็นเปโรโปโลแบ็คซ้ายเป็นเบนเดวีผู้รักษาประตูจะเป็นวิคาริโอกลางรับบิซูมายืนคู่กับมาตาซานะครับส่วนกลางรุกเป็นเจมแมติสันทางขวาจะเป็นเดยันครูเชฟสกี้ทางซ้ายจะเป็นแบรนดอนจอห์นสันนะครับหน้าเป้าเป็นซอนฮึนมิน นะครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลบ้างนะครับคือต้องบอกอาร์เซนอลนักเตะโหต้องเป็นทีมที่หลายคนอิจฉามากๆเพราะว่านักเตะแทบจะไม่มีบาดเจ็บเลยอ่ะอาร์เซนอลโหต้อง นะนักเตะแบบโหเป็นตัวจริงไม่มีใครบาดเจ็บเลยนะครับมีแค่คนเดียวก็คือจูเลียนทิมเบอร์ซึ่งก็ไม่ได้เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับวันนี้อาจจะจัดคายฮาแวร์ตเล่นหน้าเป้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พักกาเบรียลเจซุสทางขวาจะเป็นบุกาโยชาก้าทางซ้ายจะเป็นทอสซาถ้าไม่ใช่ทอสซาก็เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับส่วนตรงกลางดีแคนไรท์จอร์จินโยถ้าไม่ใช่จอร์จินโยก็เป็นโทมัสปาเตทางขวาจะเป็นมาตินโอเดกานะครับส่วนกลางหลักเซนเตอร์คู่แน่นอนกาเบรียลมากันยัดยืนคู่กับวิลเลียมซัลลิบาทางขวาเป็นไว้ทางซ้ายถ้าไม่ใช่คีวีออก็เป็นทาเคฮิโร่ โทมิยาสึนะครับส่วนผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดรายา คือต้องมองกันแบบนี้ครับว่าเกมวันนี้นะครับผมอาร์เซนอลเขาอาจจะดูรูปแบบเหนือกว่าก็จริงนะครับแต่เกมวันนี้เชื่อเถอะครับว่าไม่ง่ายนะครับเพราะเป็นทีมที่ต้องสองทีมอ่ะ ไม่ชอบกันเลยแล้วที่สำคัญสเปอร์เขาได้เปรียบเรื่องสภาพความสดเราอาจจะมองว่าอาร์เซนอลวันนี้มีโอกาสที่จะทำประตูได้แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไปว่าสเปอร์พวกเขาก็มีทีเด็ดมากๆเวลาเล่นในบ้านโดยเฉพาะการเล่นเกมรุก ต่อให้อาร์เซนอลครับนะครับเป็นทีมที่มีเกมรับดีมากๆแต่วันนี้แรงความกดดันมันอยู่ทางฝั่งอาร์เซนอลเต็มๆเลยนะครับแล้วบอกว่าเกมวันนี้ราคาครึ่งควบโอเคอาจจะเป็นราคาที่แรงมากๆแต่อย่าลืมว่าสเปอร์เขาเล่นในบ้านผลงานดีมากๆแล้วอย่ามองข้ามว่าสเปอร์จะทำประตูใส่อาร์เซนอลไม่ได้ครับ นะครับมันไม่ยอมกันอยู่แล้วนะคุณต้องยอมรับข้อนี้ว่ามันไม่ยอมกันอยู่แล้วสเปอร์ถ้าหยุดอาร์เซนอลได้คือมันเป็นสิ่งที่สเปอร์จะมีความสุขมากๆแค่ผลเสมอก็ถือว่าโอเคมากวันนี้อาจารย์ไม่เชื่อราคานะครับต่อให้ราคาแบกมาค่อนข้างแรงนะครับแต่มองว่าสเปอร์วันนี้ในบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมสเปอร์ไม่แพ้นะครับเป็นฟุตบอลคู่ที่1ครับ นะครับมองว่าสเปอร์วันนี้ ไม่แพ้นะครับรองสเปอร์ในราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นฟุตบอลคู่ที่1ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปต่อคู่ที่ 2 ก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยวอาจารย์อาจจะแถมคู่แมนซิตี้ให้ฟังด้วยแต่คู่ที่2อ่ะเป็นทางฝั่งบอร์นมัธเจอกับทางฝั่งนกนางนวลไบรตันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะคู่ที่ 2 แบบพร้อมกันแต่ที่อาจารย์กล่าวข้างต้นนะครับคืออาจารย์ไม่ได้ไม่ชอบอาร์เซนอลครับแต่มองว่าเกมวันนี้อาร์เซนอลนะครับบทบาทในการเล่นทีมเยือนยังมีหลุดให้เห็นอยู่บ้างวันนี้ถ้าเจอสเปอร์เล่นเกมรับโต้กลับอาร์เซนอลก็มีโอกาสเป๋ได้เหมือนกัน นะครับถ้าถามว่าอาร์เซนอลกับสเปอร์อาจารย์แนะนำว่าถ้าไม่ไปสเปอร์ก็หนีไปสกอร์สูงก็ยังโอเคนะแต่อาจารย์มองไปสเปอร์ดีกว่านะไปสเปอร์ดีกว่านะครับมองว่าชอบสเปอร์มากกว่าวันนี้สเปอร์ไม่แพ้นะครับโอเคไปต่อคู่ที่ 2 วันนี้บอร์นมัธของอันโดนีอีลาโอล่านะเปิดสนามครับเจอกับทางฝั่งนกนางนวลไบรตันเปิดวิตาลิตี้นะครับเจอกับนกนางนวลไบรตันของโรเบโตเดแชบี้คู่นี้เจอกันมาในเกมแรกที่บ้านของไบรตันครับนะครับเป็นอเมริกันเอ็กซ์เพรสนะครับเป็นไบรตันชนะไป3-1นะครับผมส่วนทางฝั่งผลงานทั้งคู่เป็นยังไงบ้างครับจานนะครับผมไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านบอร์นมัธก่อนบอร์นมัธล่าสุดไปชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์มา1-0ครับ นะครับผลงานบอร์นมัธดีมากมีรูปแบบสไตล์การเล่นและก็มีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนมากๆตั้งแต่อันโดนีอิลาโอล่าย้ายจากการคุมราโยมาคุมทางฝั่งบอร์นมัธก็ต้องพูดกันแบบตามตรงครับว่า เอาบอลศาสตร์สเปนเข้ามาใช้เลยครับเล่นเล่น press แดนบนตั้งแต่แนวแดน2นะครับผมแล้วก็เวลา press ก็ press สุดนะครับมีเรื่องของการต่อบอลมีเรื่องของการซ้อมที่ต้องบอกว่ามีการเล่นที่มีระบบแล้วก็มีแบบแผนชัดเจนตั้งแต่อีลาโอล่ามาคุมบอร์นมัธต้องพูดแบบตามตรงว่าบอร์นมัธผลงานในบ้านรวมทุกถ้วยทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใครมา6เกมติดต่อกันครับ <coughs> ต้องพูดแบบตามตรงว่าการดูบอร์นมัธมันเป็นการดูที่สนุกมากๆนะครับผมมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนนะครับผมแนวทางการทำประตูก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับส่วนผลงานของทางฝั่งนกนางนวลไบรตันครับ ล่าสุดไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้กดมา4-0นะครับช่วงต้นฤดูกาลใครจำได้บ้างครับว่าไบรตันเป็นทีมที่จะนามองว่ามีรูปแบบการเล่นที่สวยงามนะครับการต่อบอลที่ค่อนข้างเรียบง่ายความสมดุลในการเล่นแต่ไปไปมามาตอนนี้อาจารย์มองบอลมัดทำได้ดีกว่านะในเรื่องของรูปแบบเกม แต่เกมนี้ก็ต้องยอมรับไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่ารูปแบบเกมอ่านไม่ยากครับทั้ง2ทีมจะมาเล่นในรูปแบบของตัวเองนะครับหลังลอยเกมเปิดมันเป็นแบบนั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่วันนี้ราคาหน้าบอลเปิดแค่ปอเองนะจาน แต่สูงต่ำขยับไป3ลูกควบ นะเป็นราคาที่ต้องพูดกันแบบตามตัวว่าสูงต่ำเปิดมาค่อนข้างแรงมากๆครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูในเรื่องของทางฝั่งสภาพทีมนิดนึงครับ ดูทางฝั่งทั้งคู่ก่อนนะครับบอลมัดจัดมา 4-2-3-1 นะครับตัวหลักทั้งนั้นนะครับคริสตี้โดมินิกโซลันกี้ฟิลิปบิลลิงนะครับเซเมนโยยืนขวานะครับออตตาล่ายืนซ้ายนะครับส่วนซับอาทางฝั่งไบรตันหน้าเป้าเป็นเดนนี่เวลเบกนะครับผมบูนอตเต้ยืนตรงกลางนะครับจอเปโดเอ็ดดี้เอนดิงกาเปโดกลับมาเป็นตัวจริงแล้วนะอาจจะแบบสลับโรเบโตและเบเทเชบี้อาจจะเป็นการสลับหน้าคู่ก็ได้นะครับแต่เนี้ยก็คือเรื่องของทางฝั่งของ ร้านมาเตะวันนี้นะครับอันนี้เป็นโคเปนขอไปนะขออนุญาตเปิดก่อน เดี๋ยวเปิดใหม่แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยบอลมัดน่าจะมาแบบนี้เลยนะครับทั้งคู่วันนี้ขาดผู้เล่นนะครับก็ต้องยอมรับว่าทั้งคู่ขาดเยอะพอสมควรนะครับบอลมัดขาดกองกลางตัวหลักอย่างมิลอสเคอร์เคส นะครับผมส่วนกองหลังแรนเฟเดริกอันนี้ไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับมาคัตเทวเนียกองกลางนะครับราโรแมงฟาอิฟนะครับคนนี้สำรองนะครับกองหน้าขาดทางฝั่งของลุยซินิสเตล่านะครับส่วนไบรตันวันนี้ขาดเยอะเหมือนกันกองหลังทาริกแลมตี้เปอร์วิทเอสตูปินยานนะครับแบ็กซ้ายขวาเลยกองกลางคารุมิโตมะนะครับโซโลมอนมาร์ตนะครับแจ็คฮินชูดนะครับผมเจมินเนอร์บิลลี่กิมัวขออภัยเสียงอาจจะแบบแผลบๆหน่อยนะกองหน้าวันนี้ขาดอีวานเฟอร์กูสันครับ คืออย่างที่บอกนะครับถ้าทั้งสองทีมมาในสไตล์รูปแบบการเล่นที่ไม่กลัวกันคะแนนอาจจะไม่ได้มีผลมากเล่นด้วยการผ่อนคลายไม่ได้มีการลุ้นไปเตะพื้นที่ยูฟ่าแล้วก็ไม่ได้มีการหนีตกชั้นจะเล่นในรูปแบบของตัวเองซึ่งฟังนะถ้าเล่นในรูปแบบของตัวเองมีโอกาสเป็นเกมเปิดหลังลอยนะครับผมแบ็กซ้ายขวาดันสูงนะครับเป็นเกมที่หลังค่อนข้างลอยนะครับเน้นเกมลุกเป็นหลักบอลมัดเวลาเล่นเกมลุกนะครับต้องบอกตามตรงว่าตัวรับนะครับเติมสุดตลอดนะครับส่วนไบรตันของโรเบโตเดแชบี้เป็นบอลที่เน้นแทงช่องนะครับรูปแบบการเล่นมีความหลากหลายมากพอในการทำประตูเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ นะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมา เกมรับไม่มีความจำเป็นในเรื่องของแรงกดดันนะครับเล่นด้วยการผ่อนคลายเพราะฉะนั้นคู่ที่2วันนี้บอร์นมัธเจอกับไบรตันขออนุญาตเลือกสกอร์สูงครับ นะครับเลือกสกอร์สูงครับเป็นฟุตบอลคู่ที่2นะครับโอเคไปต่อคู่ที่3กันนะครับวันนี้ขออนุญาตโยกไปเลยเดี๋ยวคู่แมนซิตี้หรือแม้กระทั่งคู่บนบุนเดสลีกาเยอรมันหรือแม้กระทั่งกันโซ่หรือแม้กระทั่งลาลีกาเดี๋ยวจนาจะไปจัดให้ในกลุ่มแล้วกันเนาะวันนี้เอา3ตัวเน้นต้องแตกก่อนเมื่อวานแตกแล้วแต่ไม่อิ่ม คู่ที่3อาจารย์ไม่คิดเยอะครับวันนี้เป็นการพบกันของฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับทีมอันดับที่3อย่าง FC โคเปนเฮเกนผลงานล่าสุดชนะซิงเกบอกมา2-0ครับวันนี้ต้องมาเจอกับทางฝั่งอาฮุตซึ่งผลงานล่าสุดต้องบอกว่าเรื่องของความมั่นใจหายแน่ๆเพราะล่าสุดไปแพ้นอตเจแลนด์มา7-2 ผลงานในลีก3นัดหลังสุดแพ้2เสมอ1นะครับแต่มีเกมที่สามารถเสมอบอนบี้ได้บทบาทในการเล่นช่วงหลังก็ต้องพูดตามตรงว่าโคเปนอาจจะมีสะดุดบ้างแต่เวลาเล่นที่พาเคน เป็นทีมที่ไว้ใจได้ วันนี้แบกในราคา 1 ลูกนะครับผมมองว่าโคเปนจะสามารถชนะได้รอลุ้นแค่เม็ด2ครับ นะคู่ที่ 3 ขออนุญาตต่อ FC โคเปนเฮเกนของเจคอบนินสตุปครับวันนี้ต้องวัดกับอาฮุตของกุซืออย่างอูวี่โรสเลอร์ครับวันนี้คู่ที่ 3 เลือกโคเปนเฮเกน นะครับ3คู่จัดหนักจัดเต็มนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันครับ คู่แรกวันนี้หลายคนมองไปทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับแต่จะนำมองขออนุญาตมองไปทางฝั่งสเปอร์นะครับรองสเปอร์ในราคา 0.75 ครับ นะครับถ้าใครไม่ชอบสเปอร์หนีไปสกอร์สูงนะครับผมแต่จะนำมองว่าเล่นสเปอร์ง่ายกว่านะครับส่วนคู่ที่ 2 บอร์นมัธเจอกับไบรตันคู่นี้แหละสกอร์สูงครับเพราะว่าทั้ง2ทีมไม่ได้มีการหนีตกชั้นนะครับและจะเล่นในรูปแบบของตัวเองเป็นการลองทีมเพื่อฤดูกาลหน้าเกมนี้ไม่มีผลวันนี้สกอร์สูง3ลูกมีแน่นอน นะครับ2เสือไปนะครับส่วนคู่ที่3 FC โคเปนเฮเกนกำลังต้องการแต้มในการไล่บี้บรอนบี้และก็น็อตเจแลนโคเปนในบ้านที่พาเคนไว้ใจได้รอลุ้นแค่เม็ด2ต่อ FC โคเปนเฮเกนในราคา1ลูกครับ นะ3คู่มีรองสเปอร์มีสูงบอลมัดและก็มีต่อ FC โคเปนเฮเกนอย่าลืมกด Subscribe นะครับส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดในไทยเป็นกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากที่สุดอาจารย์แนะนำว่าท่านไม่ผิดหวังในการเข้ากลุ่มแน่นอนนะกล้าพูดแล้วก็กล้าใช้คำนี้ได้เลยครับว่าไม่ผิดหวังนะครับบอลที่แบบโหกินกันแบบรัวๆนะครับแตกกันแบบสดๆอาจารย์ลงบอลให้แบบสดๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเมื่อวานบอลสดเราไปเนี่ยไลซิกแตกนะครับไลซิก2บินเลยแตกหมดไลซิก2บินนะครับพาเลทจบ 1-1 กินเต็มแมนยูไปสกอร์สูงเราพลาดนะครับส่วนนิโคลเซนกับเชฟฟิลด์เราไปสูงเรากินเต็มนะครับสโต๊กชนะ 1-0 กินเต็มบอลสดคือบอกว่าของจริงแน่นอนขอแค่ท่านได้เข้ามาได้สัมผัสได้เห็นว่าบอลมันเป็นยังไงก็พอนะครับอาจารย์มั่นใจว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นกลุ่มที่สร้างมาแล้วกว่า4 ปีเป็นกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากสุดดีสุดในไทยเข้ากลุ่ม @RB11 แล้วทักอาจารย์ครับผมอยากเข้ากลุ่มวันนี้3คู่รองสเปอร์สูงบอลมัดและก็ต่อโคเปนเฮเกนบอลเดนมาร์กอาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนกราบลาเท่านี้ สวัสดีครับ